บูชา อั่งเปายันซองแดงยัน เลขมงคล ก็ไปบูชากับหลวงพ่อนะ100 บาท จะบูชาเหรียญกล่องสุ่มเหรียญรุ่น9มีเนื้อต่างๆเนื้อเงินนวะฝาบาททองแดงลงยาต่างๆก็ไปบูชาได้ที่หลวงพ่อแป๊ะ เหรียญละ300 300นะครับอั่งเปา ยันซองแดงยัน เลขมงคลนะยันซองแดงเลขมงคลก็100 บาท ก็ไปบูชาได้ตรงหลวงพ่อแป๊ะได้เลย
นั่งเข้าที่เนาะเข้าที่จะพนมมือก็ได้ทำสมาธิก็ได้เนาะ สวดวันพุธนะวันพุธวันพุธอ่ะ
ชยชยอิติปิโสภะคะวาพระพุทธกำลังวันท่านได้17 ปีเชิญท่านเข้ามารักษาภายในฤาษีบารมีอิติปิโสภะคะวาดับสารพัดทุกข์ดับสารพัดโศกดับสารพัดโรคดับสารพัดภัยดับสารพัดเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืนสัพพเคราะห์ข้างคืนสัพพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์ดีเข้ามาเคราะห์ร้ายหายไปขอให้ท่านที่เกิดวันพุธหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์เสนียดจันไรขอให้ท่านจงมีชัยชนะมงคลพ้นโทษโทสา วิญญาณสัมมโนอิติปิโส ภะคะวา
สาธุรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย อ้าวคนเกิดวันพฤหัสเชิญครับ19 19ก็ค่อยเดินครับเดี๋ยวล้มเอา